กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผมนะฮะ nutserx นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมสักหน่อยแล้วกันนะ หลังจากที่มีการอัปเดตมาประมาณ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมานะครับ กับกิจกรรมอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่อง nutserx แล้วก็ช่อง nutserx X Combo ทั้ง สอง ช่องด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่อยากจะทำการเติมเกม Cabal Infinite Combo หรือเกมมือถือราคาถูกนะครับ สามารถติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้นั่นเองนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่รู้จักนะครับโปรแกรมจำลองมือถือนะครับ สามารถที่จะใช้โปรแกรมจำลองมือถือ ยู จี Phone ได้นะครับ สามารถเล่นผ่านเบราว์เซอร์ได้นั่นเอง โดยไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดมือถือทิ้งไว้ให้เครื่องร้อนนั่นเองนะครับ ยู จี Phone คืออะไรไปดูกัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับ และสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับ ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับ หรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับ และที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับ ใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับ กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal นะหลังจากที่มีการอัปเดตหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากิจกรรมที่น่าสนใจกับ สี่จุดสี่ มีอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยสำหรับในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นมาแล้วนะฮะกับ Cabal Infinite Combo โปรโมชั่น สี่จุดสี่ หน้าร้อนหรือจะสู้โปรสุดฮอตนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ ที่ผ่านมานะครับแพ็ค สี่จุดสี่ มีเฮนะครับ เติม สี่สิบเก้า บาท หรือว่า สี่ร้อยเก้าสิบ Wallet Point นะครับ รับไปเลยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ Left Gem แล้วก็ ห้า Arc Gem นะครับ เราจะได้ในส่วนของนี่เลย สามารถซื้อได้ทั้งหมด สาม ครั้ง และไอเทมก็ตามนี้เลย จะเป็นพวกในส่วนของ Blessing นะครับ Blessing Platinum Wing หนึ่ง วันนะครับ Silver Wing หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนแล้วก็จะมีในส่วนของพวกถั่วต่างๆนะครับ อย่างละหนึ่ง อย่างละ หนึ่ง วัน และรวมไปถึงในส่วนของ potion ต่างๆ ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีนะ สี่สิบเก้า บาท ซื้อได้ สาม รอบนะครับ แพ็คถัดมานะครับ buff สี่จุดสี่ นะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท หรือว่า เก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point นะครับ รับไปเลย เก้าร้อยเก้าสิบ Left Gem และอีก สิบ Arc Gem นั่นเองนะครับ สามารถซื้อ สาม ครั้งต่อ ไอ ดี นะครับ ได้รับในส่วนของนี่เลยนะครับ Pet Kit นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวก Limited Orb นะครับ และรวมไปถึง dungeon ต่างๆ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ถัดมานะครับ จะเป็นแพ็ค สี่ สี่เก้าเก้า นะครับ หรือว่า สี่พันเก้าร้อย Wallet Point นะนี่เลยนะครับ เราจะได้รับในส่วนของชุดสงกรานต์เลยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ อันนี้ขอชื่นชมนะ ถึงมันจะเป็นแฟชั่นก็จริงแต่ว่าคุณเอาเข้ามาแบบซื้อเลยอ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือจริงๆ มันควรจะต้องมีตั้งแต่แบบแรก ๆ แล้วอ่ะ อ่ะ ส่วนถัดมานะครับ แพ็ค Costume Epic Converter นะครับ Random Box เนาะ รับทันที สามหมื่นสามพัน Forge Gem พร้อมไอเทมสุดพิเศษในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point นะครับ จะมีในส่วนของ Forge Gem Package นะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย สามหมื่นสามพันสามร้อย Forge Gem นะครับ และก็จะมีในส่วนพวก ดี วาย นะครับ Converter Armor Weapon ต่างๆ และ Epic Costume Reset Score นะครับแล้วรวมไปถึงในส่วนของ Costume Epic Converter Random Box ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ โอ้โห กิจกรรมเยอะมากจริงๆ สี่จุดสี่ มีจุ่มนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า Wallet Point นะครับ ระยะเวลาโปรโมชั่นนะครับ สี่ ถึง สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ไม่จำกัดเลยนั่นเอง เราจะได้รับในส่วนของ Forge Gem Pack นะครับ หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น Forge Gem กันเลยทีเดียว ในราคาแค่ เก้าพันเก้าร้อย Forge Gem นะครับ ก็ถือว่าถูกนะ แล้วก็ Costume Epic Converter Random Box นะครับ แล้วก็ Costume Epic Reset Score นะครับ แล้วก็เป็นพวกในส่วนของ Extreme Core นะครับ อันนี้ผมมองว่ามันน่าจะแจกสัก ห้า ชิ้นนะครับ มันน่าจะโอเคอ่ะมันมัน สาม เองน้อยไป รวมความเทพเนี่ยแพ็ค สี่จุดสี่ อีกอีกหนึ่งแพ็คที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า wallet point หรือว่าคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ wallet point นั่นเอง รับรับไปเลย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย left gem แล้วก็ สองร้อย arc gem นั่นเอง สามารถซื้อ ห้า ครั้งต่อ ไอ ดี เท่านั้นนะ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ Forge Gem Pack นะครับ สองแสนห้าหมื่น นะครับ นี่ตามนี้นะครับ บอกเลยว่าดีมากๆ และอีกแพ็คหนึ่งที่พลาดไปไม่ได้นะครับ อาบังพาโตนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ wallet point นะครับ รวม Blessing เก็บเวลสุดพุ่ง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ โอ้โห ใครที่แบบ Overlord ยังไม่เต็มนะ บอกเลยเลยว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เจ็ด วัน โอ้โห อันนี้คือ อันนี้คือดีนะ อันนี้คือดีนะครับ น่าจะซื้อได้สัก สอง รอบนะ อันนี้คือซื้อได้รอบเดียวนะครับ ก็ใช้ดีๆแล้วกันนะพวก Force Wing พวก เอ เอ็กซ์ พี แล้วก็ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี อะไรเงี้ยนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นนี่เลยนะครับ ภายในกล่อง Costume Epic Converter Random Box นะ ที่เป็นแพ็คต่างๆ ที่เราได้ทำการซื้อไปนะครับ พวกแพ็คพวกนี้นะครับ มันจะได้ในส่วนของนี่เลยนะครับ Costume Epic ต่างๆ นะครับ ตามนี้จะเป็นพวก All Skill Amp นะครับ Critical Damage นะครับ Pene All Attack เอช พี Defense นะครับ ก็ตามนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของโปรโมชั่น สี่จุดสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก็บอกได้เลยว่าน่าเล่นมากๆนะครับ และก็น่าจัดมากๆ ใครเนี่ยที่อยากจะทำการจัดนะฮะก็สามารถที่จะใช้บริการ Stellar Go Plus ได้นะครับ วันนี้นะฮะก็มารีวิวมานี้แหละ ผมคิดว่ากิจกรรม สี่จุดสี่ ที่เอาเข้ามานะครับ น่าสนใจกว่ากิจกรรมที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง nutserx นะครับจะมารีวิวเกม Cabal และเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ วันนี้ผม nutserx ต้องลาไปก่อน นะครับ เดี๋ยวจะมาจัดให้ดูกับคลิปวิดีโอหน้าว่าผมจะจัดอะไรไปบ้าง นั่นเองนะครับวันนี้ผม nutserx ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท